สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบ ONETRACK MDVR ขั้นตอนการใช้งานมีดังนี้ เปิดโปรแกรม MDVR ขึ้นมา กรอก User และ Password ให้เรียบร้อย แล้วกดตกลงเพื่อเข้าสู่ระบบ ที่หน้า Home จะแสดงเครื่องมือต่างๆ ของโปรแกรม MDVR เรามาเริ่มดูการทำงานของเครื่องมือแต่ละชิ้นกันเลยครับ Preview เป็นเครื่องมือสำหรับการดูกล้องที่ติดตั้งให้กับรถแบบ Real Time โดยสามารถเลือกรถและกล้องที่เราจะดูได้จากแถบรายชื่อทางด้านขวา ใช้วิธีกด Double Click เลือกรถที่เราต้องการจะดูกล้อง หลังจากที่เลือกรถแล้ว กล้องจะแสดงภาพในเวลาปัจจุบันขึ้นมา โดยจะบอกข้อมูลความเร็วรถ และพิกัดของรถในเวลานั้นๆ ในรูปแบบของลองติจูดและละติจูดนำเมาส์มาชี้ที่ตัวกล้อง กล้องจะแสดงแถบเครื่องมือออกมา ซึ่งผู้ใช้สามารถบันทึกภาพ หรือดาวน์โหลดวิดีโอจากกล้องที่ต้องการได้ รวมถึงการฟังเสียง และสนทนาโต้ตอบกับผู้ขับขี่ภายในห้องโดยสารแบบเรียลไทม์ Playback จะแสดงเหตุการณ์ย้อนหลังที่กล้องได้บันทึกไว้ โดยสามารถเลือกรถทางด้านขวา และเลือกวัน เวลาที่ต้องการเรียกดู หลังจากนั้นกดค้นหา โปรแกรมจะแสดงภาพที่กล้องได้บันทึกไว้ในช่วงเวลาที่กำหนด ซึ่งผู้ใช้งานสามารถดาวน์โหลดวิดีโอจากกล้องที่ต้องการได้ โดยกดที่ปุ่มด้านล่าง ตรงนี้ครับ โปรแกรมจะทำการบันทึกวิดีโอของเวลาที่กำหนดลงบนคอมพิวเตอร์ และผู้ใช้งานสามารถทำการติดตามตำแหน่งรถของผู้ใช้งานเพิ่มเติมได้ ผ่านทางเว็บไซต์ ONETRACK MDVR ที่จะช่วยระบุตำแหน่งของรถได้แบบเรียลไทม์ครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ onelink.co.th จะแสดงหน้าหลักของเว็บไซต์ หลังจากนั้นกดเข้าสู่ระบบ หลังจากที่กดเข้ามาแล้ว ให้เลือกที่ ONETRACK MDVR กดเข้าสู่ระบบ หน้าต่างจะแสดงหน้าล็อกอินให้กรอก User และ Password ให้เรียบร้อย แล้วกดตกลงเพื่อเข้าสู่ระบบ ที่หน้า Home จะบ่งบอกข่าวสารต่างๆ คู่มือการใช้งาน และแถบเครื่องมือของระบบ ONETRACK MDVR และเบอร์โทร call center 02 106 5322 ที่พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง เรามาเริ่มดูการทำงานของเครื่องมือแต่ละชิ้นกันเลยนะครับ หน้าแผนที่เป็นหน้าที่เราสามารถดูสถานะรถและตำแหน่งของรถแบบเรียลไทม์ทุกๆ 1 นาทีได้สำหรับด้านบนจะบ่งบอกสถานะของรถในเวลานั้นๆ โดยสามารถดูได้จากสีและสัญลักษณ์ที่ปรากฏในแผนที่ ทางด้านซ้ายมือจะแสดงรายละเอียดต่างๆ เพื่ออัปเดตข้อมูลของรถในแต่ละคัน และสุดท้าย แผนที่แสดงตำแหน่งของรถยนต์ สามารถดูได้ทั้งแบบแผนที่และแบบดาวเทียมในรูปแบบเรียลไทม์โดยแผนที่มีความถูกต้อง แม่นยำ เทียบเท่ากับระบบของ Google Map Monitor ในเมนู Monitor จะแสดงข้อมูลการเดินรถในเวลาปัจจุบันแบบเรียลไทม์และการเดินรถแบบย้อนหลัง โดยช่วงเวลาที่สามารถดูข้อมูลได้ต่อเนื่องสูงสุด 3 วัน และดูข้อมูลย้อนหลังได้ไม่เกิน 3 เดือน วิธีการเรียกดูข้อมูลย้อนหลัง ให้เลือกเข้าไปที่แสดงเหตุการณ์ย้อนหลังฉบับย่อ จะเป็นการดูข้อมูลย้อนหลังที่ง่ายที่สุด เลือกทะเบียนรถที่เราต้องการเลือกดูตามทะเบียนต่างๆ วัน และเวลาที่เราต้องการเลือกดูข้อมูล เสร็จแล้วกดค้นหาตรงนี้ครับ หลังจากกดค้นหาแล้ว แผนที่จะแสดงการเคลื่อนที่ของรถที่เราได้กำหนดช่วงเวลาไว้ ทางด้านซ้ายจะแสดงสถานะของรถในเวลานั้นๆ ทางด้านบนจะมีปุ่มให้ดูการเคลื่อนที่ของรถในช่วงเวลาต่างๆ ได้ หลังจากนั้นกดเล่น แผนที่จะแสดงการเคลื่อนตัวของรถ โดยสัมพันธ์กับข้อมูลทางด้านซ้าย โดยจะอัปเดตข้อมูลทุกๆ 1 นาที หน้ารายงานเราสามารถกำหนดการตั้งค่าการรายงานต่างๆ ในเวลาที่กำหนดได้ โดยสามารถระบุเวลาที่เราต้องการได้เลย หลังจากนั้นให้กดที่สร้างรายงาน ผลลัพธ์จะแสดงเวลาที่เรากำหนดไว้ขึ้นมาครับ การดึงหัวข้อรายงานที่ส่วนใหญ่นิยมมีการดึงข้อมูลคือ หัวข้อการใช้รถ สถานที่ต้นทางปลายทาง คือข้อมูลแสดงสถานที่เริ่มต้น และจุดหมายปลายทางของรถ และสรุปการใช้รถ คือข้อมูลการใช้รถแบบย่อ ซึ่งทุกหัวข้อรายงานสามารถ Export เป็นไฟล์ Word Excel หรือ PDF ได้ การตั้งค่าในหน้านี้จะแสดงข้อมูลต่างๆ ของรถยนต์ และการแจ้งเตือน เช่น การแจ้งเตือนข้อมูลประกันภัย พรบ ภาษีรถ โดยผ่านแถบสีที่แสดงในช่องข้อมูลของรถ สามารถอิงได้จากสีที่กำหนด และสามารถตั้งค่าข้อมูลของรถแต่ละคันได้ที่ช่องแก้ไข แล้วเลือกรถคันที่เราจะแก้ไขข้อมูลครับ หลังจากกดเลือกรถแล้ว หน้าต่างจะแสดงส่วนที่เราสามารถแก้ไขข้อมูลต่างๆ ของรถยนต์ได้ รวมถึงการกำหนดความเร็วของรถ และข้อมูลประกันภัยของรถยนต์คันนั้นๆ นอกเหนือจากการตั้งค่าข้อมูลรถแล้ว ยังมีในส่วนของการเพิ่มกลุ่มรถ การเพิ่มข้อมูลคนขับ การเพิ่มสถานี การควบคุมเส้นทางเดินรถ และทั้งหมดนี้คือวิธีการใช้งานเบื้องต้นของระบบ ONETRACK MDVR ที่จะทำให้คุณใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้น หากมีข้อสงสัยสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากคู่มือการใช้งาน หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02 106 5322 ที่พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง